โอ้โหขณะนี้นะครับอุณหภูมิประเทศไทยกำลังเย็นสบายเลยนะครับแต่ครับแต่อุณหภูมิของมาเฟียในประเทศไทยกลับร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆ มาดูกันครับว่าในต่างประเทศมาเฟียต่างบ้านต่างเมืองเขาจะเดือดยิงกันเหมือนเมืองไทยบ้างหรือเปล่าครับอาจารย์อุ๋ยครับเป็นมาเฟียหรือเปล่าครับยืนตัวใหญ่อย่างนี้สวัสดีนะครับ
เป็นมาเฟียในด้านวิชาการมีไหม <laughs> วันนี้ก็จัดเต็มเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมจัดเต็มแน่นอนนะครับ
โอ้ โอเคครับ วันนี้พาไปยิงกันโป้งปางที่ไหนดีครับเนี่ย
วันนี้ไปกันที่ประเทศโคลัมเบียครับชีวประวัติของเจ้าพ่อปาโบล เอสโคบาร์นะครับพ่อค้ายาชื่อดังนั่นเองแกเกิดในครอบครัวยากจนนะครับที่มีการค้ายาเสพติดเรียกว่าเกลื่อนกลาดเป็นเรื่องธรรมดาเลยหาง่ายอย่างกับขนม
ชื่อคุณละฮะ ครับผม ครับ อ๋อ ของบ้านเขาเนาะครับ
นะครับ และแน่นอนพอแกเติบโตขึ้นมาแกก็ไม่พ้นที่จะต้องเข้าสู่วงการค้ายาครับโดยการผลิตและขายโคเคนเพื่อส่งไปขายยังประเทศต่างๆและประเทศที่ขายเป็นลูกค้าอันดับหนึ่งก็คืออเมริกานั่นเองเพราะคนอเมริกามีสตังค์ส่งไปขาย
อืม อ่า นี่
70-80 ตันต่อเดือน
โอ้โหครับ
นะครับช่วงพีคๆเนี่ยแกกุมส่วนแบ่งกว่า
อืม
80% นะของตลาดโคเคนทั่วโลกนะคนเดียวอ่ะ
โอ้โห
เอสโคบาร์เนี่ยนะครับรายได้วันละเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ครับ
2,000 ล้านวันเดียวนะ
2,000ล้านบาท
ใช่
โอ้โห
นะครับปีหนึ่งก็เท่าไหร่อะคูณเข้าไปนะครับเนี่ย 700,000 กว่าล้านนะครับแล้วแกก็ไม่ได้
ครับ
ขายยาแบบขายยาโง่ๆนะแกเอาเงินที่ได้เนี่ยที่ขายเนี่ยไปช่วยคนจนด้วยอ่ะ
โอ้ครับ ครับ เอ้าโรบินฮูดนี่
ใช่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีบ้านอยู่มีที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยก็ชาวบ้านชื่นชอบนะครับ
ครับ ครับ
เส้นทางต่อไปเป็นยังไงครับ
ครับผมยังไงครับ
วีรกรรมจะเรียกว่าวีรกรรมหรือว่าเรียกวีระเวรดีอ่ะ
<laughs> เขาทำอะไรบ้างครับ
วีระเวรของแกนะครับก็ อันดับแรกใครยอมสยบกับแกแกก็เปย์
ครับ อืม
ใครไม่ยอมสยบอะทำไง
ครับ
สั่งฆ่ารัฐมนตรีอ่ะ
รัฐมนตรีของประเทศเลยเนี่ยนะฮะโอ้โห
ใช่ รัฐมนตรีคนไหนขึ้นมานะเอ้ยอยากจะ action หาเสียงไงว่าเอ้ยกูจะจัดการเอสโคบาร์คนนั้นจะจัดการพ่อค้ายาเก็บมันซะเลย
เรียบร้อยครับผม
นักข่าวใครทำข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเขาก็สังหารอีก
โอ้นี่คุมประเทศครับ
ตำรวจผู้พิพากษาด้วยและวีระเวรที่สำคัญก็คือเขาวางระเบิดเครื่องบินทั้งลำที่มีผู้โดยสารกว่า100
ครับ ฮะ
คนเพื่อสังหารคนเพียงคนเดียว
โอ้โหเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเป็นอดีตคือเป็นผู้สมัครประธานาธิบดีที่ต้องการจะกำจัดเขา
โอ้โหร้ายมากครับ
ครับที่ต้องการจะเป็นศัตรูกับเขาเนี่ยเขาก็วางระเบิดเครื่องบินเลย
อืมครับ
คนตายเป็นร้อยอ่ะเพื่อต้องการฆ่าคนคนเดียวคิดดู
ครับ ครับแล้วผลของการกระทำเขาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์อุ๋ย
นะครับ แต่สุดท้ายนานาชาติก็กดดันนะโดยเฉพาะอเมริกากดดันโคลัมเบียให้จัดการกับเอสโคบาให้ได้แกก็
อืม ครับ
อ่ะตาฉันยอมไปอยู่ในคุกก็ได้แต่ขอไปอยู่ในคุกที่ฉันสร้างเองนะคุกคฤหาสน์เลยแต่อยู่ได้ไม่นานครับก็ถูกไล่ล่าแบบเพราะว่ารัฐบาลนานาชาติกดดันบอกอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ครับ อ่า
ไล่ล่ากดดันจนยิงตายอนาถ
คาคฤหาสน์ของตัวเอง
แถวบ้านตัวเองนั่นแหละนะครับ
อ๋อครับผมบทสรุปเป็นยังไงบ้างครับจุดจบของมาเฟีย
เงินร้อนเงินบาปนะครับก็คือเงินที่ได้จากการกระทำผิดเนี่ยมักจะอยู่กับเราไม่นานครับและทำให้เกิดความวิบัติ
ครับ อืม ครับผม อืมครับ
นะฮะ แล้วก็จุดจบของเจ้าพ่อหรือผู้มีอิทธิพลเนี่ยไม่ตายก็ติดคุก
อืม อ่ะแน่นอนครับ
หรือบางคนก็อาจจะโชคดีอยู่ได้จนแก่ตายแต่
ครับ
ดูเถอะครับกรรมจะไปตกอยู่กับลูกหลาน
อาครับผม
นะครับและสุดท้ายฝากไปถึง ผู้ที่มีอำนาจในบ้านเมืองนะที่จะสามารถซ่อมแซมหรือว่าพัฒนาบ้านเมืองนี้ได้เนี่ยความเหลื่อมล้ำความอ่อนแอของกฎหมายเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
ทำให้เกิดระบบอุปถัมภ์แล้วก็ผู้มีอิทธิพลครับ
อืม โอ้แน่นอนขอบคุณอาจารย์อุ๋ยมากครับ
ต้องหาทางแก้ไข